สบายดีพี่น้องบ่ถูกคนมาบวนจากมื้อนี้ กินข้าวจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้จังโก้จะคั่วจังโก้ไอ้เนื้อติดมันนะคะแล้วก็มีก้อยขมนะคะ มาตั้งกล้องกินเลยจ้าพี่น้องจ๋ามากินน้ำแพรวาน้ำพ่อใหญ่เลยพี่น้องเด้อมามาบ่ไรอย่าห่างตั้งกล้องกินเลยค่ะ มากินกันเลยจ้ามามา เอารุย สวัสดีพี่น้องบ่สู่คนมาสู่บวนจ้ามากินข้าวน้ำแพรวาจ้า ก้อยขมจ้ะพี่น้องจ๋าไอ้คั่วจังโก้จ้ะ
อืม
คั่วจังโก้เนื้อจ้ะเนื้อติดมันค่ะจ้ะเคินจังโก้ก็ได้โก้น้องเขา มาค่ะ สวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าว
กินข้าวน้ำกันนะจ้ะเด้อ
กินน้ำกันเด้อ ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงข้าวเพลค่ะแซ่บๆยั่วๆจ้าแพรวากินก้อยค่ะ หนูก้อยค่ะก้อยค่ะ ไกลๆเนี่ย นั่นไหน อ้าวห่วยคือบ่ให้ อ่ะ ให้มาเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง กระเทียมก็บ่มี พริกก็บ่มีมีข้าวเลย พริกแก้มสินี่ พริกจ้ะ กินข้าวปลาใหญ่มื้อนี้ ผลไปโรงเรียนค่ะ เอาเลยกระเทียมเนาะ บ้านเขาอีก เทียมหน่อยบ้านเรา มันเป็นยังไงจังกุคุ้มไหม
น้ำกินนี่
ทำไมเดี๋ยวไปตั้งใส่กล่องให้หน่อย
ให้เจ้า บัวให้เจ้า
เอ้า ไม่ได้กินเลยแต่ จวดคนเดียวเขาก็ได้
เกี่ยวไม่ได้ก็ตัดตีลงคอ
โคเดโคเดลงอ่ะ
<coughs> มันเนาะตีตรงไหน
เรียกเขาโก้ มันจะปากกับพ่อ ก้อยขมท้องตายาย เนี่ยสดดีเนาะ ยังครึ่ง เที่ยงวะ
ลองยัง
นั่งจับหนังนะ
ทดสอบหน่อยดี
ตัวมันเหนียวค่ะ
คมด่า
ผมเอา
หรือ ไม่เขาคอเลย
จังโก
เขาโก
จังโก เรียก
แล้วลองให้ว่าผมกลัวนี่ตรงไหนมัน
มันจะดินแว่นี่ก็ได้ เนื้อติดมันขัวไหมเนาะ ขัวแซ่หนังเขาขัวแซ่ดีเนาะ เนาะครับเว้ย
เรื่องผู้ใหญ่สวยงามคนจัดการ
พอกินเขา ทำไงมันโปรมันนะ อันจะใกล้ก็กิน อ๋อ มันคือก็ ข้าวเหนียวพี่น้องเลย ต้องไปได้ข้าวเหนียว พ่อใหญ่หิวหิวข้าวเหนียว ให้ว่าหนึ่งไว้กันเนี่ยตัวได้มากินเนาะ มากินของคือเขา หนาวหนาวพี่น้องเลย เริ่มบือบืออยู่
แบมแบบตาย หนาวไปถึงห้อนว่ะ
ฮะ
แบมหนาวมาถึงห้อน
ตัวไปตอนไหนโอ้มันไปลาวนะ
ตัวมันกี่ แค่ตัวไปบ้านสวรรค์
ถ้าบ้านก็เลยประวันเลยวะ ว่าไง แม่มันเป็นน้องคนหน่อยเพื่อนเจ้าวันนี่ไง ประวัตินั่นคืออยู่
ลูกใครแล้วนั่นเราลูกใครเนาะ
น้อย น้อยลูกน้อย ลูกน้อย
ไม่ใช่
นะ
ลูกสาวเพื่อนเลย
ป้านนะ ลูกบอกเกลือให้เราสาวเกลืออยู่ บอกบ่เอิดป้าให้เอิดสาว
ลูกเพื่อนนี่ เอามาดูอันนี้
อ๋อก็มางานตัวพันครับอยู่
นี่
มาทั้งแม่ทั้งลูกกัน สามคนมาลูกมา โอ้ ปานดำ
อืม
เหนียวคักเว้ย
ใช่กับโค
แม้แต่ผัดกะเพรา ผัดกะเพราแต่ว่าเขาใส่ปลาที่ดาวแท้
อืม
ประเทศเขาเป็นแบบนี้ เนาะ เห็นไหม
หรือก็กินแต่ปวด
ไหนดูดู เอาไม่ได้ตับกินเอาบ่ได้ ของไอ้เด็กนะตับ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วห่อทอง ดำบึ้บบึ้ มาเขา
อ๋อ เดี๋ยวลูกนี่หน่ะ พี่โหโกมีอยู่
อืม
เพื่อจะจานนี้ใช่มา
เห็นมันจะนี้ เท่านี้ตับมัน
เดี๋ยวมาเล่นเรื่องผู้ใหญ่
อืม
ผมคำกันบ้างเขาท้าทีไปแล้ว
อืม
ให้มาหลับหมด
เพชรเบยเขาเอ้ยกินพริกสามลูกเลยสามเม็ดอ่ะ เหนียวครับ เดี๋ยวมันเสียบเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันเสียบมันเหนียวเดี๋ยวมันเสียบ
อืม
ไม่เขาโกยอย่างเงี้ยจับ หมู่คนก็พ่อใหญ่อยู่น้ำกันบ่ได้เด้
ที่เขากู้อย่างเดียวแล้ว
เพราะว่าสองคนเราเอาเนี่ยเอาเขา
เดี๋ยว
มาเด้อคนเด้อพ่อใหญ่นั่นเขาเบิดเป็นห่อ
มันพอเนาะ
ห่อที่สองกำลัง จังโก้ ตับพี่น้องเอ้ยตับ นะครับตับตัวใหญ่
คือตัวตีจันว่ากันนี่
มันซะมันจะหลุดมาอยู่ มันไปกินจังโก้ ตับบ่ค่อยสดปานใดเด้ ออกสมๆจังหน่อย เอามาจับ
กินจังโก้
กินเลย ตับพี่น้องจ๋า อร่อย ตับพี่น้องจ้ะ มันสวยแท้แซ่บหลาย จังโก้ พี่น้องเคยกินนะบ่สั่งเขาเด้อ ทางด้านลาบเลยคั่วจังโก้เนาะ จังโก้ขมๆเนาะ ลาบ คือร้านละ คั่วจังโก้ มันขมมันดำแซ่บดีเลยเนาะ แบบว่า เรียกกับเขาเตะเขาโกได้พี่น้อง น้ำเหนียวหลาย เขาเรียกกับเขาไปเลย แล้วก็ นุ่มดี เนี่ย ก้อยขม
โอ้ย
เพิ่นเฮ็ดสิออกเข้มเลยเนาะอันนี้ แต่ว่าแซ่บพอดีแล้ววะ แซ่บเป็นห้า ห้าเลย เดือนเด้อ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ยังได้เลยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สำหรับพากินว่าเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปไปว่าก็ประกบจะได้ลงเรื่องเก่าหน้าจ้ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้จ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าเถาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า